เฮ้ย
ตีวงมากมาย
โอ้ย ตีวงมากไป ตายแล้ว
<laughs>
เฮ้ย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 โอ้โดนกระแทกหลัง
เรียน
เฮ้ย
กระแทกทำไมกระแทก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ว่าโดนเรียกลุง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยรอยเอาเลยแล้ว
เรียกพี่ได้ไหมเรียกพี่ได้ไหมเว้ยร้องเพลงมัดร้องเพลงด้วยเลยแล้วเล่นนิดนิดด้วย
ชอบ
เฮ้ยมันแซงขึ้นหน้าแล้วเว้ย โอ้ยบอดบังตาว่ะ เฮ้ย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 โอ้ยโดนกระแทกหลัง
เรียน
เฮ้ย
กระแทกทำไมกระแทก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยไม่ขึ้นว่ะ230แล้วโอ้ย เฮ้ยทำไมแม็กเลนคันนู้นมันแรงวะคันนี้มันไม่แรงวะ
ไม่ใช่แม็กเลนเฟอร์รารี่
โอเฟอร์รี่เหรอ
อืม
กูว่าทำไมมันแรงต่างกัน
เออ ตายก็เลยเอาเฟอร์รารี่มา
อ๋อได้มันเลย อ๋อคันนี้ถนัดมืออ๋อตามจี้ครับจี้ครับ อย่างลูก ควันครับ
อ๋ออยู่ๆก็ปัดเฉย
เฮ้ยไปไหนแล้วอุ้ย เกือบชนตูด
อยู่ๆก็ปัดเฉยอะไรอย่างเงี้ย
มัน เปียกเปล่า
ถนน มันเปลี่ยนใหม่เออ
ถนนเปียก <coughs> โอ้ยแดดสะท้อนแสงสะท้อนแสง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามมาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยจี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห มีกระแทกนิดหน่อย ตัดวงในตัดวงใน เอ้ยเอ้ย สะบัด
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยไม่ขึ้นไม่ได้
แก๊ส
โอ้ย
แก๊ ส
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยบทครับบทอยู่ เฮ้ย จี้ไม่ขึ้นเว้ย
หนี
เอ้ย โอ้ยตัดเข้าในไม่ได้ ตัดเลนครับตัดเลนตอนนี้โอ้ยตัดเลน ตัดเลนครับตัดเลน มา ตัดเลนครับตัดเลนมัดไปแล้วไปแล้ว ไปไหน ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว บทกันมันเลย เฮ้ยอย่าอย่า เฮ้ยโอ้ย
อีโมมากมาย
ตายแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้เข้าโค้งสวยไปฟิวแบบมันพร้อมกันพอดีอ่ะ เหมือนอย่างกับในหนังเลยเมื่อกี้อ่ะ จังหวะอย่างดี
เฮ้ยอย่าเล่นกันสนุกมากเลยครับโป้ยไปแจมนะ
เฮ้ย
จริงจริงจริงเมื่อกี้เข้าโค้งสวยมากเลย
<laughs> เอ้ยเอ้ย
จังหวะมันได้อ่ะ
เด็กครับโป้ยไปแจมอ่ะหยุดทำงานทุกอย่างเลยอ่ะ
<laughs>
อย่าเล่นสนุกกันมาก
อย่าพูดอย่างนั้น ใช่ยังเป็นอย่างนั้น
เรียกจะสูสี
โอเค
รอบนี้สูสีรอบนี้สูสี
รอบนี้สนุกสนุก โอเคเดี๋ยวโอเคเดี๋ยว
ใช่ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
RSR นี่ไว้เล่นซ้อมมือไว้บางครั้งจะลืมวิธีการขับมัน บอทคันนี้ชนไม่ยอมปล่อยโอ้โหสมัครก็เบียดโอ้โห
ยังอยากจะหนี
เหมือนเข้ามาแจมด้วยอ่ะ มาตามมาตามมาเฮ้ย
โอ้โห ผมยากผมยาก
เฮ้ยทำไมบอทคันหน้าครั้งนี้แรงจัง
ก็เดี๋ยวมันก็แผ่ว
โอ้ แลมโบ
ตอนนี้ไม่มีแลมโบขี่ซื้อแล้วก็ซื้อมาแล้วขายทิ้ง
ขายทิ้งพร้อมโอ้ยรวยจัดขายทิ้ง
ไม่ได้รวยไงจนไงจนขาย
เออ เออ เสียงลูกเคาะอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลัง
เรียกพ่อเลยไล่พ่อ
เออเสียงดังเข้าอะ ไมค์มันรับเสียงดีนะ
แต่ไม่ค่อยได้ยินนะ
ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมโอเค
ไม่ได้ยิน
ไม่กลัวกลัวมันสะท้อนเข้าไง
อ๋อด่านอีกตัวหนึ่งก็ ไงที่เกี่ยวข้องกับคริสต์มาสอะ วิ่งปีกนก
อะไร อี ผมอ่ะ
<laughs>
ยี่
มันอยู่ในช่วงเกิดในช่วงเหตุการณ์อยู่ในช่วงคริสต์มาสเหมือนกันเนี่ย
เล่น ปิดสตรีมกันดั้มดีกว่า เสีย ยี่ <laughs> เอาไงดี
สโนไวท์ไงสโนไวท์กันดั้ม
เย้
ยี่
เย้ เย้ โอ้ยเย้ what the fuck ทำไมพูดชื่อนั้นวะ
เอาก็สโนไวท์ไงเออสโนไวท์
ยิง
มัน ไอ้ยิ่งช่วงนี้สโนไวท์คนดำยิ่งนั่นอยู่เลยเนี่ย ยิ่งกำลัง แย่กำลังดีเลย
เรา มันเหยียดอ่ะ
เฮ้ยไอเหยียด ก็เรียกก็เรียกเราเอาความจริงมาเล่าเลย
ความจริงมาเล่า
ไม่ได้เหยียดนะฮะ
<laughs> โอ้โอ้ข้ามฟากโอ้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  ต้นไม้กระป้วยโอ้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 
นะฮะ
<laughs> จำต้นไม้นั้นได้ไหม
อ๋อตอน
<laughs> ต้นที่ชนแล้วไม่หักอ่ะ
เออ
เดี๋ยวต้องพาสมาร์ทไปด่านหน้าละ
เออ ตอนนั้นเสียหายหลายแสน
โอ้โห ชนเข้ากับเสาส่งสัญญาณบ้านสมาร์ท
ถอนไปแล้วนะฮะ สถานีนะ
เออ
อืม
แล้ว
เปิด
แล้ว